หนึ่งสอง
สาม
ผู้ใดเป็นคนไทย สาม ผู้ใดเป็นอันหนึ่งสองสาม ลองส่งมาจากไหน
อีกรอบ
ทำเป่าแล้วทำ
อีกรอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบนึงค่ะ
เอาไปจะไปแล้ว เป่าแล้ว จักรอบ
สามค่ะ
อีกรอบเลย
ได้สองรอบ
มันเกิดจะถอดกินแล้ว
ไปปาดแม่ไม่ปาด
เท่ายังหลับตา อ้าว
เอามีมีด เอามีดก็ว่าถือมาจาก
ยาเด้อห้ามเลย มาได้
เอามา
โอ้นี่เดี๋ยวมีดตัน
ต่อไปครับโอ้โหครับของขวัญจากวงดนตรีเรานะครับ
ปาดแม่ไม่มุก
ลองแบบนี้
เยี่ยง เยี่ยง หมูหมู
คำว่าลองสามรอบ
ได้ได้ได้
ตลอดที่สองเนาะ